One two three แนะนำตัวครับ
สวัสดีครับ ผมยอดมงคล POK PVC หรือปอเพชรแก้วครับ
ครับ วันนี้ชกพิกัดร้อย
ร้อยยี่ห้าครับ
ร้อยยี่ห้านะ มาชั่งครั้งแรกเป็นไงเมื่อกี้
ผ่านเลยครับ
น้ำหนักนี้คุมมากี่โลครับ
สามโลครับ
เราซ้อมอยู่ที่ไหน
ปอเพชรแก้วหัวหินครับ
ก็กลับมาอยู่ที่เดิมก็ซ้อมมีใครบ้างครับ
มีฟ้าประธานแล้วก็ทวนทองแล้วก็นพชัยครับ
ครับเก็บตัวมารวมๆกี่วันเนี่ยไฟต์นี้
เดือนกว่าครับ
เดือนกว่าเลย แล้วเราได้เคลื่อนไหวที่ไหนมามั่งหรือยัง
ยังครับไปแรกครับ
ยังเลยนี่คือไฟต์แรกในรอบปีเลยป่ะ
ประมาณนั้นครับ
เออ ก่อนหายไปเราเจอกับใครไว้
เอ่อเพชรทวีศักดิ์ครับ
อ่า ก็แพ้ไว้แล้วก็หายไปเลยไปไหนมา
ใช่ขนาดครับ อยู่บ้านครับอยู่ชุมพรครับ
อยู่บ้านพักร่างกาย
ครับผม
กลับมาวันนี้เจอกับเพชรคีรีเคยเจอเขาไหม
ใช่ครับ ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มมาไหมเนี่ย เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ดูครับ ฝีมือครับ
ฝีมือ วางเกมวางแผนไงดีฝีมือแบบนี้
ก็เดินเบียดเลยๆครับ
อ่า วันนี้เราจะเร่งยกไหนดี
ปลายยกสามครับประมาณนั้น
อ่าก็คิดว่าเหลือไหมวันนี้แรง
เหลือครับสบายครับ
คิดว่าน่าจะมีนะเออแล้วแล้วเราเคยเจอเขามาก่อนไหม
ครับผม ไม่เคยครับ
ไม่เคยเจอเลยนะครับผมอ่ะเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบเอ็ดปีครับ
คนจังหวัด
ชุมพรครับ
ไปปล่อยกิโลแล้ว
ห้าสิบเก้าหกสิบครับ
เป็นเป็นเราเป็นมวย
มวยเข่าครับ
อ่าซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบครับ
เราชกมวยรวมๆประมาณ
หกสิบกว่าครั้งครับ
อ่า ฝากน้องให้เชียร์หน่อย
ก็วันนี้ฝากพี่น้องชาวชุมพรช่วยเชียร์นะครับ วันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
ครับผม อ่า กลับมาในรอบปีนะ
เอ๊
โอ
ครับผม
โชคดี
เคขอบคุณครับ
ผมเพชรคีรี ป่องเส้นฟาร์มครับ
อ่ะ
ครับ วันนี้ชกพิกัด
ร้อยยี่สิบห้าครับ
มาชั่งครั้งแรกเกินไปเท่าไหร่
ปอนด์หนึ่งหกขีดครับ
เออ ก็น้ำหนักนี้เราคุมมากี่โลครับ
สองสามโลครับ
เราซ้อมอยู่ที่ไหน
ค่ายมวยป่องเส้นฟาร์มครับ
อยู่ที่จังหวัด
อุตรดิตถ์ครับ
ว่าผู้ซ้อมมีใครบ้างครับ
มีธีรพลวรชัยครับ
ครับ เก็บตัวมากี่วันก่อนหน้านี้
สามสี่อาทิตย์ครับ
เออ เรามีรายการหรือยังก่อนหน้านี้
ยังครับ
ยังนะก็ซ้อมอยู่นะวันนี้เจอกับ
ยอดมงคลครับ
เออเคยเจอเขาไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มมาก่อนนี้ไหมเป็นไงเขามีอะไรบ้าง
มีครับ มีเข่ามี
อ่า วันนี้วางเกมวางแผนไงดีเจอข่าวแบบนี้
มีศอก เราดูเวทีครับ
อ่า แล้วล่าสุดชกไว้ที่ไหน
อันนี้คู่นี้คู่ที่
ไว้อ้อมน้อยครับ
เป็นไงวันนั้น
คู่
ชนะน็อก
ชนะใครมา
รองนะครับ
ขอให้พิเศษครับ
อ่า วันนี้ต่อเนื่องได้ไหม
ครับ
นานหรือยังเนี่ยล่าสุดเนี่ย
เดือนที่แล้วครับ
โอเค อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบแปดครับ
คนจังหวัด
อุตรดิตถ์ครับ
ไปปล่อยกิโลแล้ว
วัยหกสิบครับ
พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
ฝีมือครับ
หน้าซ้ายหรือขวาสูงร้อย
ขวาครับ เจ็ดสิบสามครับ
เราชกมวยรวมๆประมาณ
ห้าสิบกว่าไฟต์ครับ
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อยครับ
ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมครับ ผมจะทำเต็มที่ครับ
ครับผมครับ
เออโชคดี